ถามก็ตอบไม่ถูกบอกฉันมาสิ What you gonna do situation I don't know you tell me เธอน่าเรายังมาไม่ชัดเจน situation I don't know what are we ยัยมันต้องคือ complicated เธอมองมาเดี๋ยวนี้นะ you Situationship
สวัสดีค่ะ พวกเรา
4EVE
Jorin
เธอบอกมาเดี๋ยวนี้นะ
Taaom 4EVE ค่ะ Hannah 4EVE ค่ะ Mind 4EVE ค่ะ Punch 4EVE ค่ะ
บอกกันมาเดี๋ยวนี้นะ you
คดีเด็ด
เนื่องจากคดีเด็ดอยู่มายาวนาน แฟนๆรายการเลยคิดถึง อยากดูเรื่องเก่าๆ เราเลยจัดให้ คดีเด็ดแห่งความทรงจำไปดู
ช่วงคดีเด็ดแห่งความทรงจำ
คดีต่อไปถอดเสื้อผ้าอาบน้ำน่ะโป๊ะแต่ใส่เสื้อผ้าอาบน้ำเนี่ยแปลก
คือเราได้รับแจ้งว่ามีการเล่นการพนันที่บ้านหลังหนึ่งแล้วก็กำลังตำรวจสายสืบก็ไปจับกลุ่มยกกำลังไปจับกลุ่มไปนอกแบบกันไปถึงก็พอตำรวจเข้าไปถึงก็วงการพนันก็แตกวงการพนันแตกตำรวจก็วิ่งไล่จับทั้งผู้หญิงผู้ชายก็จับมาได้จากจุดที่นั่นมาแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งในวงการพนันเขาก็วิ่ง หลบหนีออกประตูหลังเสร็จก็วิ่งเข้าห้องน้ำซึ่งตำรวจก็วิ่งตามไปก็เห็นแล้วว่าเขาวิ่งเข้าห้องน้ำ
เมื่อตำรวจตามไปถึงก็ได้ยินเสียงอาบน้ำดังลั่นพอตำรวจเรียกป้าแกก็ไม่ยอมออกมา
ใครอยู่ข้างในอ่ะทำอะไรอ่ะ
กำลังอาบน้ำอยู่
ออกมาดิออกมาข้างนอกหน่อย
เดี๋ยวอาบน้ำอยู่
เออเดี๋ยวรอตรงนี้แหละ
เดี๋ยวอาบน้ำอยู่ ไปรอที่อื่นก็ได้
มาก็ได้ยินเสียงราดน้ำคือราดน้ำอาบอยู่อ่ะก็เราก็เลยบอกเขาบอกว่าอาบเสร็จก็ออกมาพอสักครู่หนึ่งเขาก็ออกมา
เดี๋ยวคอยดูสภาพที่แกออกมานะครับ ดีเล่นอาบมันทั้งชุดเลย
อาบน้ำอยู่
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 อาบน้ำเหรอนี่อะไรอ่ะ
ใช่
อะไรเนี่ย
ให้กับเงิน
เอองั้นไปอาบน้ำต่อที่โรงพักนะไป
ให้ดูหมอดูหมอดูหมอ
เออไปดูที่โรงพักก็ได้
อาบน้ำอยู่
ไม่เป็นไรไป
แก้ตัวยังไงก็ต้องโดนจับล่ะครับป้าเพราะจำนวนด้วยหลักฐานก็เปียกโซกซะขนาดนี้
คงจะตกใจอะเสื้อผ้าคนอาบน้ำแล้วเสื้อผ้าก็ไม่เปลี่ยน เสื้อผ้าอาบทั้งชุดเลยตังเต็มกระเป๋าเสื้อเลยแล้วแถมมีไพ่ติดอยู่ในกระเป๋าเสื้ออีกใบนึงอีก ก็จับเข้ามาดำเนินคดี
ถ้าคุณป้าเขาบอกไปว่าที่ใส่เสื้อผ้าเพราะกลัวถ้ำมองอาจจะรอด
ขอขอบคุณดาบตำรวจมานะสิมพลีวงศ์เจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนสน.บางมดเจ้าของเรื่องอาบน้ำอยู่
คดีต่อไปลายสักลายกางเกงแบบใหม่หาดูได้ที่นี่
เรื่องไล่จับผู้ต้องหาเล่นการพนันตำรวจก็ยกกำลังเข้าไปนอกแบบยกกำลังไปถึงวงก็แตกผู้เล่นน่ะรายหนึ่งอะ ใส่เสื้อแดงๆก็วิ่งออกไป
คนร้ายตกใจวิ่งหนีไม่คิดชีวิตฝ่าทั้งโคลนฝ่าทั้งน้ำจนกระทั่งถึงบ้านก็เข้าบ้านปิดประตูเงียบ เมื่อตำรวจตามมาถึงก็เข้าไปเห็นพี่แกทำท่าหลับกรนสนั่นอยู่ในห้องทั้งกางเกงและเท้าเลอะโคลนมาถึงครึ่งตัว
เอ้ย ขึ้นมาคุยกันหน่อย แล้วขึ้นมา เมื่อกี้เล่นไพ่หรือเปล่า
ให้อะไรแบบไม่ได้เล่นผมนอนแต่หัวค่ำแล้ว
นอนแต่หัวค่ำแล้วนอนอย่างเงี้ยนะ
แกก็ตอบหน้าตาเฉยว่าโคลนที่เปื้อนกางเกงแกอยู่น่ะลายกางเกงแล้วที่เปื้อนขาอยู่เนี่ยลายสัก
นึกว่าไม่เลอะใช่ไหมไปคุยกันหน่อยนะ ไปไหนล่ะ ไปโรงพักกันสิ
ก็เรียกเขาลุกขึ้นมาเขาก็ทำเป็นนอนหลับอะตื่นมาทำเป็นงงไม่รู้เรื่องผมนอนหลับอยู่ตั้งแต่หัวค่ำแล้วไม่รู้เรื่องบอกอ๋อแล้วนอนหลับนี่เราไม่ล้างเท้าล้างอะไรเลยใช่ไหมมีแต่ขี้ดินเนี่ย
ต้องเรียกว่านักลุยตัวจริงลุยน้ำลุยโคลนมาตั้งแต่วิ่งเจอตำรวจถามก็ยังลุยต่อ ตอบไปได้ลายสัก
ขอขอบคุณดาบตำรวจมานะสิมพลีวงศ์เจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนสน.บางมดเจ้าของเรื่องลายสัก
ต่อไปที่มาของสุภาษิตที่ว่าเลือกนักมักได้แร่ น่าจะมาจากคดีนี้
โจรช่างเลือกรายหนึ่งเดินเลือกที่จะกระชากสร้อยคนนู้นคนนี้แต่ก็ยังไม่ได้ที่ถูกใจสักที คนนี้ไม่ดีท่าทางจะดุ คนนี้ก็ล่อตาจริงๆแต่ตัวโตไปหน่อยไม่เอาดีกว่า คนนี้สงสัยจะปลอม ตรงนี้คนเยอะไปไปดูข้างหน้าอีกหน่อยดีกว่าและในที่สุดเขาก็คว้าแจ็คพอตด้วยการตัดสินใจกระชากสร้อยตำรวจนอกเครื่องแบบหน้าสน.นั่นเอง
ตำรวจเรานี่ก็ถอดเสื้อเครื่องแบบออกยืนรอรับ แฟนก็อยู่ที่หน้าสน.พอดี
โจรไฮโซคนนี้พอกระชากได้ยังอุตส่าห์เรียกแท็กซี่อีกแน่ตำรวจก็กระโดดขึ้นมอเตอร์ไซค์ไล่กวดไม่ให้เสียศักดิ์ศรีตำรวจไทยและในที่สุดก็สามารถหยุดรถแท็กซี่คันนั้นได้
ว่านี่คือตำรวจตำรวจตำรวจด้วย
ก็คงขำในใจก็เหมือนกันวันนี้กระชากตำรวจเองแล้วก็กระชากหน้าสน.ถือว่าเป็นโจรที่ว่าใช้ได้ กล้ามากถ้าเขาหลุดไปได้เนี่ยตำรวจอายก็มากเลย มันกระชากตำรวจด้วยแล้วก็กระชากที่หน้าสน.ด้วยแต่จังหวะเขาหนีไม่พ้นพอดี
ถ้าโดนกระตุกสร้อยแล้วหาตำรวจไม่เจออย่าตกใจ เพราะบางทีตำรวจอาจจะกำลังเป็นเจ้าทุกข์อยู่
ขอขอบคุณดาบตำรวจทวีศักดิ์อัญชัยยะเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนสน.หัวหมากเจ้าของเรื่องช่างเลือกจนได้เรื่อง
คดีสุดท้ายเรื่องจ่ายใต้โต๊ะนะมีจริงๆไม่เชื่อไปดู
ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสมัยที่ไปเป็นรองสารวัตรอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นก็มีเคสลุงคนหนึ่ง โดนปรับ เนื่องจากขับรถฝ่าฝืนสัญญาณจราจร ตำรวจจราจรก็เขียนปรับมา200
คุณลุงแกก็มาจ่ายค่าปรับตามระเบียบแต่ปรากฏว่ามีเงินอยู่100 เดียวก็เลยขอร้องคุณตำรวจทั้งกราบทั้งขอร้องสารพัด
200ครับลุงเสียค่าปรับ200นะครับ
ผมมี100 เดียวครับ200ครับ
อุ้ยผมไม่ใช่สารวัตรครับคุณลุงครับ
อ๋อ
จ่า
ครับ
ครับ
ขนาดเพิ่มยศให้เป็นสารวัตรคุณตำรวจก็ยังยืนยันว่าไม่ได้ทำไปทำมาแกก็ใช้ไม้ตายอ้างว่าบ้านอยู่ไกลไม่มีค่ารถกลับบ้านถ้าตำรวจไม่เห็นใจแกก็ต้องนอนโรงพักละครับ
ไม่มีเงินครับ อันนี้เป็นค่ารถกลับบ้านไว้ก่อนนะวันหลังลุงมาเสียใหม่นะครับ
เดี๋ยวผมมาเยอะครับกลับไม่ได้ครับเดี๋ยวไม่มีเวลามาเลยครับ
ลุงอยู่ที่ไหนไม่มีเวลา
อยู่บางยี่ขันครับ
และในที่สุดตำรวจก็เห็นใจจริงๆ
โอ้บางยี่ขัน มาไกลเนี่ย โอเค100 เดียวนะลุงนะโอเคแต่ลุงต้องจ่ายข้างล่างนะ
ครับขอบคุณมากเลยครับ
เอาละครับจับตาดูเหตุการณ์ตอนนี้ให้ดีๆหลังจากตำรวจให้ลุงแกลงไปจ่ายค่าปรับข้างล่างคุณลุงแกจะเข้าใจว่าเป็นยังไงครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
อุ้ยอุ้ยทำอะไรอะลุง
ตายข้างล่างครับ
ไม่ใช่ข้างล่างนี่ลุกขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
เป็นความซื่อของชาวบ้านว่าที่ให้จ่าย100เนี่ยคือให้ไปจ่ายใต้โต๊ะ
ไม่ใช่ข้างล่างอย่างนี้นะลุงต้องลงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับไปจ่ายชั้นล่างนะครับแล้วนี่มันชั้นบนนะครับไปจ่ายที่ชั้นล่างห้อง เสมียนเปรียบเทียบปรับนะครับเชิญ
ครับขอบคุณมากครับจ่าย
คุณลุงแกก็ซื่อตำรวจท่านก็ดีถ้าเป็นแบบนี้เจริญ
ขอขอบคุณร้อยตำรวจโทไกรวิทย์แสนทวีสุขพนักงานสอบสวนกองบังคับการสืบสวนสอบสวนคดีเศรษฐกิจเจ้าของเรื่องจ่ายใต้โต๊ะ
Bulletproof, but if you
The Guitar Mag Music Inspiration Magazine.
Love isn't fair. I'm not giving my heart away. You snooze, you lose. Snooze, you lose. Snooze, you lose.